ขอบคุณซอใหญ่ นี่ ขอไปเฝ้าดูต่อนะ
อืม
<laughs> ร้านขายข้าวจีนฝูหลง
นี่คุยเรื่องอะไรกันเหรอฮะ
ก็เรื่องเดิมๆอะ
เดิมๆอะไรอ่ะ
ฉันมีวาระใหม่เสนอ ต่อไปถ้าใครมาสายหักเงินเดือนครึ่งเดือน
ฉันเห็นด้วย
ฉันเห็นด้วย
ฉันขอค้าน
หลัวเซี่ย ถ้าหากเมียเธอไม่ช่วยจ่ายค่าเศษข้าวทั้งหมดเธอตกงานไปแล้ว มีสิทธิ์ยกมือเหรอฮะไม่นับ
ป้าใหญ่มาสายไม่ได้หมายความว่าขี้เกียจ ที่ฉันมาสายเนี่ยเพราะว่าฉันไปเก็บเงินฮะ
ดี งั้นก็เสนออีกข้อ ต่อไปนี้ทุกคน ต้องมาลงชื่อก่อน8 โมงเช้าไม่งั้นโดนหักเงิน
ฉันเห็นด้วย
เห็นด้วย
ได้เห็นด้วยก็ได้ แต่กฎทั้งหมดต้องรวมไปถึงทุกคนรวมถึงป้าด้วย ทำไม กลัวเหรอ กลัวก็ช่างมันสิ ประชุมทำไมเสียเวลา เราขายข้าวสารไม่ใช่สมาคมแม่บ้านนะ
ใช่เลย
อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าปัญหาเกิดขึ้นที่ตรงไหนปัญหาอยู่ที่บุคลากรนี่เอง นี่จินชาง
เหรอ
ต่อไปเธอมาช่วยฉันที่ร้านนะ
ฉันเหรอ
จินไต้หนัน ต่อไปนี้ไปเฝ้าโกดังข้าวกับหลิวเซี่ยอูเสียนจูไม่ร่วมมือต่อไป ฉันเห็นใจพวกเธอนะเนี่ย
นี่ ให้ฉันเฝ้าโกดังข้าวสบายมากแต่ให้เขามาอยู่ที่ร้านเขาทำอะไรเป็น
นี่ อย่ามาดูถูกฉันนะ ฉันคิดบัญชีได้
เอานิ้วนับเหรอพ่อมาดิ ดีดลูกคิดให้ดูหน่อย
พอเธอะ ฉันตัดสินใจแล้ว จินชาง
ครับ
ทำงานเถอะ
นี่ เอากุญแจมา
กุญแจอะไร นี่ ลูกสาวโดนรังแกคนเป็นพ่อไม่เข้าข้างคนขายชาตินี่นะ
นี่อย่าฉันลำบากใจนะ
ดี ไม่ต้องทำอะไรแล้วกุญแจเหรอ เอาไปเลย
อุ้ย
สมรู้ร่วมคิดให้ดูแลร้านข้าวสักวันเจ๊งแน่
นี่ นี่อะไรกัน ซอใหญ่พูดมีเหตุผล ฉัน เห็นแก่งานมาก่อน นะซอใหญ่เนาะ
อืมรู้จักแยกแยะใช้ได้
繁华盛世，走遍深渊狂徒，前程路向没法测。